สวัสดีครับนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ แล้วก็คนที่เข้ามาชม ช่องเซียนนงฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ นี่ครับ อยู่ที่นี่ครับ ลำเซบาย จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ผมวันนี้เอาเรือมาลงครับ ตั้งใจกันว่าจะมาเล่นปลาชะโด จะเลาะหาคอกปลาชะโดแล้วก็ เอาเบ็ดมาหย่อนปลากดด้วยนะครับ ถ้าเจอไอ้ร่องน้ำสวยๆหรือร่องน้ำที่ไหล สวยๆนี่ก็จะเล่นปลากดไปด้วยสลับกันนะครับ วันนี้มาเล่นแบบชิวๆครับ มาสำรวจดูน้ำรอดูครับ เดี๋ยวเอาเรือลงกันก่อน จะเป็นยังไงเดี๋ยวคอยติดตามครับ นี่นะครับ หลังจากที่ ไป ไล่ดูคอกปลาชะโด ไม่เจอนะครับ <laughs> ก็เลยเปลี่ยนแผนครับ ขึ้นมาเล่นปลากดแทนนี่ฝายนะครับ ฝายลำเซบายนะครับ จะล่องเรือขึ้นไปใต้ฝายครับ
โอ้โห
เอาหุ้มนี่แล้วนี่
ไป
หุ้มนี่นะเขาหุ้มเนี่ย เดี๋ยวหาที่จอดเรือกันนะครับ มาแล้วครับหนึ่งตัวโคสอน เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายตอนลงนะครับ เพราะว่า ผมกำลังใส่ถุงอ่อยเลยกำลังผูกเรือไอ้นี่เอาก่อนแล้ว โคสอนจัดนะครับโอเคครับ เดี๋ยวตกเรือไปเดี๋ยวมัดเรือกันครับ
ตัวแรกของพันนะครับ
โอเคครับนับหนึ่ง โอเคครับนั่นนะ วันนี้มาอยู่ที่ ลำเซบายนะครับ เพิ่งลงเรือมา เพิ่งจอดเรือเข้าที่เข้าทางครับได้ขึ้นมา2ตัวแล้ว ปลาก็ยัง เงียบอยู่ครับนานๆมา เข้ามาทีนะครับ วันนี้ทุลักทุเลครับ ตั้งกล้องไม่ได้เลย เรือลำเล็ก เดี๋ยวจะตัดให้ชมแค่ตอนที่ได้ปลากับปลากินนะครับ ไม่รู้จะถ่ายให้ชมได้ยาวๆแค่ไหน รอดูครับนะ รอดูครับ โปรสอนท้ายเรือยังเงียบอยู่ ได้มาขึ้นมาคนละตัวแล้วนะครับ ตามหาต่อไปครับ ใช้มือขวางเรือ <laughs> ตกมาได้สักพักแล้วครับ ปลาก็ ไม่ค่อยกินเท่าไหร่หรอก แต่ว่า เล่นเอาบรรยากาศครับ มันร่มดี นี่ครับ เข้าร่ม นั่งชิวๆครับ นานๆมาตัวหนึ่งสองตัวครับ <laughs> ชิลมากนะครับ เล่นแบบ ไม่ซีเรียสอะไร กดนะ ว่างว่าง เนี่ย มีตัวนะ อยู่ครับ ซ้อนก็อยู่เหรอ
อยู่ต่อ
ซ้อน แป๊บหนึ่ง <laughs> คือรักทุเลมากเลย ดูนะครับ สวยไหม สวยอยู่ โอเค
ต่อแล้ว อยู่ครับ อยู่ พรานนัทครับ พรานนัท เซียนดง
สวยนะ ตัวที่สอง เออ ตัวที่สาม โอ้ กินลึก ตายห่าเลย เดี๋ยวลงไป
เอาขี้มันที่ละพวก
เอาสอนเอาเลยครับ เดี๋ยว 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 <laughs> คันออกให้ โอเค ไหนละตัวปลา โปรสอนของเรานะครับ โอเค ไซส์งามๆครับ
ไหนครับ
ปลาเริ่มมากินถี่ๆเข้าตอนบ่ายนะครับบ่าย 3บ่าย4ตอนนี้ประมาณ4 โมง บ่าย 3:30ถึง4 โมงประมาณนี้นะครับ บ่ายค่อยๆครับ ผมก็ได้ขึ้นมาไม้นี้ย้ายลงมาผมได้2 ตัวนะครับ อยู่ในถังอีกครับ ไม้เดียวขึ้น 4-5 ตัวแล้วครับมาจุดนี้นะครับ จอดเรือจุดนี้ ครับตอนนี้ก็ เวลา5 โมงเย็นครับ5 โมงกว่าๆก็ได้เวลากลับแล้ว ไม่ได้อะไรเลยครับวันนี้ ลงหาคอกชะโดก็อากาศไม่เป็นใจ ลมแรงคลื่นน้ำสูงนะครับแล้วก็คนเขาใส่ตะข่าย ใส่ข่ายดักปลาเต็มเลยครับ ก็เลย เปลี่ยนแผน จากหาคอกชะโดก็พายเรือขึ้นไปบนหน้าฝายน้ำล้นนะครับก็เล่น ก็ตกปลากด ก็ได้ปลามา กี่ตัว 8-9 ตัวครับเดี๋ยวดูตัวปลานะครับนี่นะครับตัวปลา 8-9 ตัวถึงไหมล่ะ นะครับ ได้แกงหนึ่งพอดีนะครับ คลิปนี้มาเล่นครับมาเล่นมา สำรวจดูน้ำสำรวจดู ปลาเฉยนะครับไม่ได้มา กะเอาเป็นเอาตายกะจริงจังเท่าไหร่นะครับ พอได้แกงหนึ่งครับ โอเคครับ